ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 วันที่ 30 พฤษภาคม โดมินิกันแพ้อิตาลี 0-3 เซต 12-25 19-25 21-25 ฝรั่งเศสแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 14-25 18-25 15-25 บราซิลชนะเนเธอร์แลนด์ 3-1 เซต 25-17 20-25 25-20 25-18 วันที่ 31 พฤษภาคม เกาหลีใต้แพ้โปแลนด์ 0-3 เซต 20-25 20-25 10-25 แคนาดาชนะเยอรมนี 3-0 เซต 25-20 25-15 25-22 สรุปคะแนน8อันดับแรก อันดับ 1 โปแลนด์ 18 แต้ม อันดับ 2 บราซิล 17 แต้ม อันดับ 3 อิตาลี 15 แต้ม จีน ญี่ปุ่น แคนาดา มีทีมละ 12 แต้ม ตุรกี 10 แต้ม สหรัฐอเมริกา 9 แต้ม ส่วนทีมชาติไทยอยู่อันดับ 13 ของตาราง มี 3 แต้ม